สวัสดีครับ RFLABAI วันนี้จะมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับในการติดตั้ง ระบบ IIS นะครับ หรือจะทำเว็บแอปพลิเคชัน โดยใช้ service ของ Windows 10 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปที่ Control Panel ครับ ไป Control Panel เพื่อไป Add Feature IIS ครับ หรือ Internet Information System นั่นเองครับ เสร็จแล้วไปที่ Program and Feature ครับ มันก็จะมีเมนูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ครับ Turn Windows Feature on or off นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เลือกหมวดหมู่ ที่เป็น Internet Information Service นะครับ ก็ติ๊ก ให้ครบทุกติ๊กตามผมเลยก็ได้ครับนี่ครับ ก็จะมีในส่วนของ Web Management Tool ผมก็จะเอาแค่ Management Console นะครับ แล้วก็ FTP เนี่ยผมไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาใช้ทีหลังนะครับ FTP Server ไม่เอานะครับ เคสนี้ World Wide Web Service ครับ เอามาทั้งหมดเลยครับ แต่ตัว Application Development เนี่ยเอาเฉพาะ CGI เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมถึงเอาแค่ CGI นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของการลง PHP นั่นเองครับ Common HTTP ก็ลงตามนี้ครับ Health ก็ลง HTTP Logging นะครับ Performance ก็ลง Static นะครับ Security ก็เอาแค่ตัว Request Filtering ก็พอนะครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่ทันก็ลองเปิดวิดีโอนี้ย้อนหลังดูนะครับ ครับ เมื่อเลือก choice ที่เราต้องการแล้วนะครับ กดโอเคนะครับ มันจะขึ้นหน้า Pop up Installing นะครับ แต่ตอนนี้ผมลงแล้วนะครับ ผมจะไม่ นำเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ คุณจะเห็นเมนูหนึ่งนะครับ ที่ปุ่ม Start Windows นะครับ พิมพ์ IIS นะครับ Internet Information IIS จะโผล่ขึ้นมาครับ ถ้ายังไม่ติดตั้งตัวนี้จะไม่โผล่ขึ้นมานะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ ไป run service ปกติเขาจะ run service มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้า service ไม่ run ก็มาคลิก Start ตรงที่ ด้านขวาของ ส่วน Manage Server ตัวนี้นะครับ ก็คลิก Start ไปนะครับ ทดสอบว่า web service ของเราใช้ได้หรือยังก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์อันไหนก็ได้ครับ แล้วก็ พิมพ์ localhost ของเราครับ ตรวจสอบ ของผมจะพิมพ์ 127.0.0.1 ครับ ครับ ถ้าใครได้หน้าตาแบบนี้ก็คือ web service พร้อมทำงานนะครับ เดี๋ยวใน part ต่อไปผมจะพาลง ไอตัว PHP นะครับ ก็เนื้อหามันจะละเอียด นิดนึงนะครับ แล้วจะลงในส่วนของที่เป็นโหมด Fast CGI ด้วยนะครับ Fast CGI เนี่ยนะครับ มันก็จะมีข้อดีในเรื่องของ thread นะครับ multi thread นะครับ จะทำให้เร็วขึ้นนะครับ การ compile ของโค้ด PHP เร็วขึ้นนะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องมาโค้ดไหนที่เคย compile ไปแล้ว ไม่ต้องมา compile อีกถ้าใช้โหมด CGI Fast CGI เดี๋ยวมาชมกันในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลง IIS ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็รัน localhost ให้ได้หน้าตา index ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนโฟลเดอร์ลืมบอกไปโฟลเดอร์ของตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเป็น XAMPP จะอยู่ใน htdocs ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น IIS จะอยู่ในนี้ครับ C นะครับ แล้วก็ Interpub นะผมเรียกว่า Interpub นะ <laughs> Interpub นะครับ แล้วก็ www root นะครับจะอยู่ในนี้ครับไฟล์ index นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใน part หน้าครับ ขอบคุณครับ